ดีเจต้นหอมรีบคอมเมนต์กลางไอจีนาฟ ฉัฐนันท์หลังร่วมทริปอิตาลีอาร์ตพศุตม์เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ทำเอาบรรดาชาวเน็ตขาเผือกต่อมกระตุกเมื่อนาฟ ฉัฐนันท์หลานสาวแพทณปภาโพสต์รูปทริปอิตาลีสะดุดตามีดาราดังไปด้วยซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นคุณชายหมูกรอบอย่างอาร์ตพศุตม์นั่นเอง งานนี้ทำเอาชาวเน็ตแห่ถามกันเพียบว่ายังไงกันแน่คู่นี้โดยทางด้านนาฟ ฉัฐนันท์ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่าไอเราก็ว้าวุ่นเลยทีนี้พ่อค้าหมูกรอบก็หล่อซะด้วยในเวลาต่อมาทางด้านอาร์ตพศุตม์โผล่กลางไอจีนาฟ ฉัฐนันท์หลังโผล่ร่วมทริปอิตาลีโดยได้เข้าไปคอมเมนต์เอาไว้ว่าแฮ่แฮ่ล่าสุดดีเจต้นหอมได้รีบเข้ามาคอมเมนต์กลางไอจีนาฟ ฉัฐนันท์ทันทีว่าเล่าซึ่งทางด้านนาฟ ฉัฐนันท์ยังไม่ได้เข้ามาตอบกลับแต่อย่างใดแต่ทางชาวเน็ตนั้นลุ้นกันหนักมากขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดาราอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ